สำหรับการเข้าเรียนหลักสูตร MBA นะครับที่ University Canada West หรือ UCW เนี่ยก็จะมี สอง ทางเลือกนะครับ ทางที่หนึ่งนะครับเป็น direct admission นะครับ ตรงนี้เนี่ยคนที่จะเข้าเรียนได้นะครับ จะต้องมีเงื่อนไขที่ตรงกับเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้คือ หนึ่ง จบ บี บี เอ มานะครับก็คือจบหลักสูตรปริญญาตรีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ โดยที่ จี พี เอ ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สอง คืออาจจะไม่ได้จบ บี บี เอ มานะครับ แต่มีผลสอบ GMAT นะครับ ดังนั้น GMAT ไม่ได้ require นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จบ บี บี เอ หรือเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการมาเนี่ยอาจจะต้องมี GMAT นะครับ ทางที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การที่เรามีประสบการณ์ทำงานนะครับ เราไม่ต้องจบ บี บี เอ มาก็ได้นะครับ ไม่ต้องมี GMAT ก็ได้นะครับ ต้องมีประสบการณ์ทำงานนะครับ ในระดับของการบริหารจัดการไม่ต่ำกว่า สาม ปีนะครับ เราก็จะ qualify ที่จะสมัครเข้าตัว MBA ตรงนี้ได้ แต่ต้องจบป.ตรีมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ผลภาษานะครับ ปัจจุบันนะครับ UCW จะเลิกรับ Duolingo English Test แล้วนะนั้นก็แนะนำให้สอบเป็น IELTS นะครับ IELTS Academic หกจุดห้า โดยที่ Writing ต้องไม่ต่ำกว่า หกจุดศูนย์ นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ meet requirement ในเรื่องของ สาม ข้อเมื่อกี้ไปนะครับ เราสามารถที่จะสมัครเรียน UCW MBA Foundation ก่อนได้นะครับ หนึ่ง เทอมนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แต่เมื่อเราเรียนตัว MBA แล้วเนี่ย จากค่าเรียนประมาณ สี่หมื่น เหรียญเราก็จะยังได้ทุนลดหย่อนอยู่อีก เจ็ดพัน เหรียญนะครับ ก็จะทำให้ค่าเรียน MBA Foundation กับ MBA โดยรวมเนี่ยตกอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น เหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแคนาเดียนนะครับ แล้วก็ คนที่สนใจนะครับ UCW นะครับ ก็สามารถที่จะเริ่มเรียนตัว MBA Foundation หรือ MBA เนี่ยได้ สี่ ครั้งต่อปีนะครับ ตั้งแต่ เดือนตุลาคม เดือนมกราคม เดือนเมษายน หรือเดือนกรกฎาคมนะครับ ถ้าสมมติเราเริ่ม Foundation ก่อนเดือนมกรานะครับ เรียน Foundation จบแล้วเข้า MBA ตัวเมษายนได้นะครับ แล้วก็สามารถเรียนให้จบได้ภายใน สอง ปีการศึกษานะครับ เราก็จบมีสิทธิ์ขอ PGWP ได้สูงสุดถึง สาม ปี แต่ถ้าสำหรับคนไทยนะครับที่ยังอยู่ในไทยหรือไปอยู่ที่แคนาดาแล้วแล้วอยากเรียนต่อ MBA นะครับกับ UCW นะครับ ผลภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ก็แนะนำนะครับ สามารถที่จะลงเรียนภาษานะครับหลักสูตร University Pathway อย่างเช่นของ ไอ แลค นะครับ ถ้าอยู่ไทยก็เรียนออนไลน์ก่อนได้นะครับ แล้วก็ใช้ผลจบภาษาของ ไอ แลค Meet Requirement ในการสมัครเข้าเรียนได้แทน IELTS นะครับ หรือถ้าอยู่แคนาดาแล้วก็ลง Pathway ของ ไอ แลค นะครับให้จบนะครับ แล้วก็เข้าเรียนตัว MBA Foundation หรือ MBA ต่อได้ครับ ใครสนใจเรียนที่ UCW ก็ติดต่อมาได้นะครับ Line at sign K O R P U N G U N ครับ